สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาปลูกต้นทุเรียนที่นาดาวค่ะ หลังจากที่ดาวอนุบาลไว้ในเข่งเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ เอามาปลูกที่นาค่ะ ดินที่ดาวปลูกตรงนี้นะคะดาวขุดหลุมแล้วก็ใส่พวกเศษใบไม้นะคะ ก็คือเราใส่เป็นพวกใบก้ามปูผุปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกนะคะ ที่เราทำไว้เนี่ยดาวมาใส่หลุมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าใส่ไว้นานค่ะหญ้าขึ้นนะคะ ก่อนอื่นเลยดาวก็จะต้องถากหญ้าออกก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้ที่ตรงนี้กว้างๆแล้วก็โล่งๆค่ะ ดินตรงนี้นะคะดาวก็ ใส่อาหารนะคะ คือเราใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมัก แล้วก็พวกเศษใบไม้นะคะ ลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะเราหมักไว้นานแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะเอาทุเรียนเอามาปลูกตรงนี้ค่ะ อันนี้เป็นทุเรียนนะคะที่เรา เอาปลูกไว้อนุบาลไว้ในเข่งก่อนนะคะ ก็ออกจาก เข่งก่อนนะคะ เอาออกไงเนี่ย ค่อยๆนะคะ เราจะปลูกแบบว่า เราร้อน เราจะไม่ได้ ขุดหลุมลงไปนะคะ ก็คือเราจะเอาทุเรียนเรามาตั้งไว้แบบนี้เลยค่ะ จะเห็นว่ารากนะคะ เดี๋ยวจะให้ดู นี่นะคะ เห็นรากทุเรียนไหม นี่ค่ะ เต็มเลยนะคะ นี่ เดี๋ยวเราก็จะกลบนะคะ เมื่อเราวางตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะขุดหลุมกลบค่ะ เอาดินที่อยู่ข้างๆนั่นแหละค่ะ กลบให้ถึงข้างบนเลยนะคะ เพราะว่าทุเรียนเนี่ยเขาจะต้องมีรากอากาศขึ้นข้างบนด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเวลาเราตั้งเนี่ยหันหน้าใบไปทางทิศตะวันออกด้วยนะคะ เพื่อเขาจะได้รับแสงแดดช่วงเช้าค่ะ นี่ก็จะต้องกลบนะคะ แล้วก็ปรับที่ข้างๆค่ะให้เสมอด้วยนะคะ อันนี้เราก็ ถากหญ้าที่อยู่ข้างๆออกให้หมดด้วยค่ะ เล่นซะเหนื่อยเลยนะคะ และนี่ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ ก็จะเห็นว่าเราปลูกไว้จนรากเขาเดินดีแล้วนะคะแล้วก็เอามาลงดินไว้แบบนี้ค่ะ จะได้เป็นนะคะ แล้วก็ อันนี้ให้โดนแดดช่วงเช้าเลยค่ะ หน้าใบเขาจะรับแดดช่วงเช้าแบบนี้นะคะ ได้ตรงนี้ที่เราปลูกนะ ได้แดดตั้งแต่เช้าจนถึงประมาณนะคะบ่ายๆค่ะบ่ายโมงประมาณนี้นะคะ เพราะหลังจากนั้นเนี่ยต้นสะเดาก็จะบังแดดเรียบร้อยนะคะ ก็คือเขาก็ จะได้รับแดดในช่วงเช้าๆอย่างที่เขาต้องการค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะรดน้ำนะคะ รดน้ำเลย เรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อรดน้ำแล้วนะคะ ดาวก็จะหาวัสดุที่หาได้ตามนี้นะคะ เอามาคลุมกกค่ะ เพื่อที่ เป็นการป้องกันแสงแดดแผดเผารากอากาศหรือว่ารากที่ลอยอยู่บนพื้นให้กับ ทุเรียนของเรานะคะ และนี่ดาวก็จะใช้เป็นใบกล้วยแห้งๆค่ะที่อยู่แถวนี้แหละ เอามาโปะไว้นะคะ แค่นี้เองค่ะ เดี๋ยวก็มารอรุ้นกับทุเรียนของดาวกันนะคะ ปลูกทดแทนต้นเดิมที่ถูกไฟไหม้ไปค่ะ รอลุ้นกันนะคะ สวัสดีค่ะ